สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักร้อยนะครับนะมาทั้ง ดับอยู่และหลุดนะครับนะก็ลองพิจารณาดูเอามาเปรียบเทียบและก็เอามาให้พิจารณากันชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับตรงนี้ในส่วนของสถิติตั้งต้นหนึ่งพฤศจิกายนนะครับผมนะปีหกหกนะครับเราจะมี ทั้งหลุดและดับนะครับตรงนี้ก็มีความเสี่ยงนะครับนะ ก็มาดูเราให้ไปที่สามและหกดับหลักร้อยนะครับก็มาที่เลขเก้า สามกับหกดับอยู่แล้วก็วันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับเราให้ดับแปดและเก้าตรงนี้เรา เลขเก้าเราหลุดนะครับนะ นะเลขแปดเราดับอยู่นะครับ มาดูในส่วนของวันที่หนึ่งธันวานะครับเราให้ดับสี่และหกนะครับมาที่เลขศูนย์ สี่และหกดับอยู่แล้วก็วันที่ สิบหกธันวาเราให้ห้ากับหนึ่งดับหลักร้อยนะครับ มาที่เลขเจ็ด ห้ากับหนึ่งดับอยู่ สามสิบธันวาเราให้ศูนย์กับหกดับนะครับมาที่เลขห้า ศูนย์กับหกดับอยู่นะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดมกรานะครับเราให้ไปที่เลขแปดดับนะครับมาที่เลขเก้านะครับวันที่หนึ่งกุมภานะครับเราให้ไปที่สี่และแปดดับมาที่เลขศูนย์นะครับนะสี่ แปดดับอยู่นะครับแล้วก็วันที่สิบหกกุมภาเราให้ไปที่สามและห้านะครับตรงเลขสามนะครับเราหลุดนะครับ อ่าเลขห้าเราดับอยู่ นะครับแล้วก็วันที่หนึ่งมีนานะครับเราให้หนึ่งและห้าดับนะครับหลักร้อยมาที่เลขหกนะครับหนึ่งและห้าดับอยู่วันที่สิบหกมีนาเราให้หนึ่งและเก้านะครับตรงนี้ลองพิจารณาให้ดีนะครับนะก็ หนึ่งและเก้าดับหลักร้อยนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ